ความพร้อมตอนนี้ค่ะเตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้วคะ
ก็
90%
ครับ
คิดว่าประมาณนั้น ใช่ครับก็จริงๆแล้วก็คือแบบว่าช่วงนี้เราก็ซ้อมทุกวันเลยครับ <laughs> ซ้อมทุกวันครับผมแล้วก็เตรียมคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยจริงๆโชว์ก็ เกือบจะสมบูรณ์แล้วยกเว้นจะยกไปที่
ที่ Impact
Impact
ครับ
นะ
ตอนนี้ก็ถ้าเห็นก็เริ่มตีตาราง เหมือนแบบให้เรารู้คร่าวๆแล้วว่าเวทีเราจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็แดนเซอร์ก็ได้เข้ามาเต้นด้วยกันหลายเพลงแล้ว
อืม
นะครับ
อืมครับ
มีความกังวลอะไรเป็นพิเศษไหมคะหรือว่าสบายใจหายห่วงมากสำหรับโชว์
รู้สึกว่าแดนเขาจะกังวลว่าลูกอยู่บ้านจะให้ใครจะเลี้ยงอะไรเงี้ย คือ
เรื่องจริงด้วย
<laughs> นอกนั้นก็จริงๆก็เวลาเราไปคอนเสิร์ตเราไปเพื่อสนุกสนานอยู่แล้วครับ
อืม
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีก็คือดีที่สุด
ก็ทำให้ดีที่สุดอะครับ
ทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็เราก็สนุกไปกับมันเพราะเรารู้สึกว่าแบบทุกคนก็มาจอยกันอะไรเงี้ยมาดูโชว์แล้วก็เราก็เตรียมตัวไปเต็มที่ที่เหลือมัน ก็อยู่ตรงจุดนั้นแล้วล่ะ
คือถ้าถามเรื่องความกังวลมันไม่ใช่เป็นเรื่องกังวลอะเราว่ามันเป็นอารมณ์เหมือนกับ เราพยายามแบบ ตั้งใจให้มากที่สุดอะเนาะ
โฟกัสให้มากที่สุด
ในทุกๆเพลงในทุกๆท่าที่ได้มาจริงๆวันนี้ก็ยังมีท่าเพิ่มมานะฮะ ก็พยายามจะเบรกๆ เอาไว้ว่าพอแล้วแค่นี้ <laughs> ก็เพราะว่าจริงๆก็ที่จะบอกคือว่าในโชว์เนี่ยมันมีโชว์เยอะมากแบบ
คือโชว์แบบคอนเสิร์ตครั้งนี้เรียกว่าโชว์ค่อนข้างแบบหลากหลายที่สุดเท่าที่แบบว่าเคยทำมาจริง
ใช่หลากหลาย โชว์หลากหลายสไตล์ด้วยมันเหมือนเราเองก็ต้องแบบคอยจำแล้วก็ว่าเอ้ย
ๆใช่หลากหลายสไตล์
part นี้มันควรจะเล่าเรื่องอย่างไรเต้น
อ่า
character ไหนด้วยนะเพราะมันไม่ได้เหมือนแบบเราเต้น character เดียวอย่างเงี้ยครับมันก็เลยจะ
อืม ใช่ครับ
ต้องใช้แบบหน่วยความจำเยอะนิดนึง
อืม
ความจำเรื่องเต้นจะต้องจำเยอะเป็นพิเศษไหมคะ
เยอะเยอะมากครับเยอะกว่าเดิมแบบ
เยอะมาก
มหาศาลครับถึงบอกไงครับว่าพอแล้วนะอันนี้นะ
<laughs> อย่าเพิ่มเยอะ
อย่าเพิ่มเยอะครับ
ค่ะ
เพราะมันเยอะมากแล้วครับ
แบบว่าอยากให้ spoil สักนิดนึงแบบว่าเผื่อแฟนๆเตรียมตัวไปดูอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างวันนี้เพิ่ง <coughs> run script ครั้งแรกคร่าวๆเหมือนแบบคร่าวๆนะคือเอาแบบเหมือนตุ๊กตามาเป็นตัวเราเดินกันว่าแบบยังไงแล้วก็เรียง sequence จนจบโชว์มาแล้ว
เราจะเห็นภาพแบบ ซึ่งยาวมากนะคือเราแค่ฟังอย่างเดียวอันนี้คือแบบว่า แบบเรียงว่านี่เดี๋ยวเราจะร้องเพลงนี้นะเพลงนี้เนี่ยมันเดินไปตรงจุดนี้ยังไงยังไงบ้างอะไรเงี้ยยังไม่ทันได้ร้องเลยแค่การพูดเนี่ย ครึ่งชั่วโมง
ครับ
แบบว่าโอ้โหมันยาวมากเพราะฉะนั้นโชว์จริงมันอาจจะยาวมากกว่านั้นอีกอะไรเงี้ยมากๆนะครับ
ใช่ครับแล้วก็อย่างเราฟัง run script วันนี้ทั้งหมดเนี่ย เรายังรู้สึกว่าโหเฮ้ยแบบนึกว่ามันจะแบบหมดแล้วแค่นี้มันแบบเอ้ยเป็นยังมีอันนี้อีกเหรอมันยังมีอันนี้อีกเหรออย่างเงี้ยก็คิดว่า
ใช่ใช่ ใช่
หลายคนคงจะคาดเดาไม่ได้จากคอนเสิร์ตที่มันผ่านมาว่าเอ้ยเดี๋ยวพวกเราคงจะร้องกันแบบนี้เต้นกันแบบนี้แล้วก็สิ่งที่เราทำก็คงประมาณนี้แหละแต่ว่า
อ่า อ่า
เรามั่นใจว่าเดี๋ยวพอไปเจอในคอนเสิร์ตจริงๆอ่ะเขาจะแบบโอ้โห
จะแบบ จริงจริง
อย่างนี้เลยเหรอครับ
แล้วก็คือแต่ละโชว์มันก็จะมีจุดพีคของมันด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าเรียกว่าแบบหลายองค์มากนี่เป็นไงใช้คำว่าองค์
นี่ อะไร องค์อะไรครับ
เป็นไง ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> พูดออกมา
<laughs> งงตัวเองครับ
องค์ อะไรนะครับ นี่พยายามห้ามแบบไม่ให้มา
ห้ามใช่ไหมคะ
ห้ามแต่ซ้อมเต้นอยู่ที่บ้านทุกวัน
พร้อมใช่ไหม
พร้อมมาก
แต่เพลงเมื่อกี้ที่ซ้อม
<laughs> พร้อมกับพ่อมันนี่
แต่เพลงเมื่อกี้เพลงที่ซ้อมก็เป็นเพลงของเขานะคะ
อ๋อเพลงของเขาใช่
เออใช่
กำลัง
จะให้เห็นไหม
จะล็อบบี้บอกว่าช่วยเอาลูกผมขึ้นมาร้องสักนิดนึง
ก็ต้องลุ้น
ล้อเล่นนะล้อเล่นล้อเล่น
อันนี้จะมีแบบขึ้นโชว์ไหมคะหรือว่ายังไม่ได้สรุป
จริงๆก็คือเขาคงมาดูแหละแต่ว่ามันเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูในโชว์แล้วกันครับ
แต่ก็คือมีอะไรที่แฟนๆยังไม่เคยได้ดูก็จะได้ดูในครั้งนี้ด้วย
ใช
แน่นอ่นแน่นอน
ใช่ครับแล้วก็ จริงๆเรื่องเกสก็จริงๆทุกคนที่มาก็คือเกี่ยวข้องกับพวกเรา
ใช่ครับ
โดยที่แบบว่า หลายคนอาจจะแบบนึกว่าแบบเอ้ยคนนั้นเกี่ยวไหมคนนี้ไม่เอ้ยทำไมถึงเลือกอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆก็
อืม มีเหตุและผลอยู่เดี๋ยวได้ไปฟังกันในใครที่มีบัตรแล้วก็เดี๋ยวไปฟังกันในวันงาน
มีเหตุและผล ใช่นอกจากนี้ก็เราก็ยังมีเกสที่แบบเราอุบไว้ด้วย
นะครับ บางเรื่องเราก็ยังไม่รู้นะ
ใช่
เราจะรู้วันนั้นเลย
เราลุกรู้แล้วสิวะแดน
ไอ้เรื่องที่เกสจะพูดอ่ะ
อ๋อ เออก็จริงใช่
เราไม่รู้นะเพราะเราก็บอกเขาพยายามจะเล่าให้เราฟังเราก็พยายามเบรกไว้อย่าเพิ่งไปเล่าให้เราฟังบนเวทีซึ่งเดี๋ยวจะรู้พร้อมกัน
เราบอกเฮ้ย ใช่
ครับ
ซึ่งก็ใกล้วันแล้วด้วย
ครับ
ใกล้ครับ
ตอนนี้ตื่นเต้นขนาดไหนแบบ
ตอน
จริงๆแดนพูดเถอะ
ไม่คือตอนนี้ก็สิ่งที่ส่วนเราเองเราพยายามระมัดระวังที่สุดก็คือเรื่องอาการไม่สบายคือสิ่งที่กลัวก็คือเรา
อืม
ต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีที่สุดแล้วก็อาการบาดเจ็บอย่างที่บอกว่าครั้งนี้มันมีการเต้นที่เยอะแล้วก็ท่ามันยากครับ
ใช่
ยากมากๆแล้วมันบาดเจ็บมาแล้วมันคือเราผ่านการป่วยมาแล้วแล้วผ่านการบาดเจ็บมาแล้ว ซึ่งก็พยายามจะให้มันหายดีที่สุดเพื่อให้โชว์มันเต็ม
อืม
100% ซึ่งก็มีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ
อืม ใช่ครับ
ครับที่เห็นจับหลังอยู่นะ <laughs> ก็เป็นกำลังพยายามจะรักษามันอยู่ครับ
คือบาดเจ็บตรงไหนคะพี่แดนมันยังไง
เออมันยังไงบ้างคะพี่แดน
ของผมมีไหล่ขวากับหลัง
อ๋อ
ครับแต่ว่าก็กินยาละก็ดีขึ้นครับ
อืม
อันนี้เป็นจากที่สะสมมาหรือว่าเกิดจาก
เต้นหรือว่า
วูบหนัก
การสอนอุ้มลูก
ถ้าไหล่ขวาอุ้มลูกครับ
อุ้มลูก
แต่ว่าไออันนี้
อ๋อ
อันหลังนี่ใช่
เต้น
เต้น
อืม
ส่วนขา
ส่วนขานี่เป็นปัญหาอันนี้จะเป็น
ไม่มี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 เลยวะ
อายุ อ๋อไม่มี
ไม่มีเลยวะไม่มี
อุตส่าห์
มันมีทั้ง
ไม่มี
จะแซวว่าแบบว่า
ร่างกายไม่กล้ามาดูนะ
ต้องเช็คข้อเข่าอะไรอย่างงี้ก็คือมันเกิดขึ้นจริงแล้ว
มันกึบๆครับกึบๆ
เฮ้ย เฮ้ยกินนี่
คอลลาเจนนะ
คอลลาเจนคอลลาเจน
เออแต่ว่า
พี่บีม
ดีครับ
พร้อม
พี่บีมมีแบบ
มีอาการบ้างไหมคะ
มีบ้างไหมคะของเราก็สี่คนอยู่นะต้องอุ้ม
อ๋อ เมียอุ้มหมดนะฮะช่วงนี้ครับผม
ต้องถามเมียแล้วล่ะว่าเจ็บไหล่หรือเปล่า
เมีย อุ้ม ก็มีแหละจริงๆอีกอย่างหนึ่งที่โชว์นี้แบบ เราคิดว่าคงมีแน่ก็คือแบบ เรา เราต้องดูคือเราอยากจะโชว์หุ่นของเราบนเวทีด้วยไงอันเนี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องไปเวทเราต้องแบบว่าฟิตร่างกายด้วยส่วนหนึ่งซึ่งอันนั้นมันก็เกิดทำให้เกิดการบาดเจ็บด้วยบางส่วนครับผม
ตะคริวช่วงหลังตะคริวมาบ่อยนะ
อ่ะ มันเหมือนกินโปรตีนไม่พอเลย ที่พยายามโดปอันนี้ยากมากเลยการที่แบบว่าจะ
ครับ
โหกินโปรตีนให้เยอะขึ้นอะไรเงี้ย
แต่ว่าดีวันจริงแน่นเลย
ดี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 
แน่นอน ก็คือ confirm ว่าได้เห็นร่างทองของพ่อๆทั้งสองแน่นอน
แต่ว่ามันจะ คาดไม่ถึง
อ่า
ว่าโอ้ เนี่ย
ดีครับก็อยากให้ทุกคนก็คือเตรียมเป็นโชว์แหละว่าอยากให้ทุกคนแบบว่ามีความเซอร์ไพรส์มีอะไร
ก็คือแบบ อ่า ค่ะฝาก Sniper เนี่ยค่ะหลายๆคนก็คือยังติดตามให้กำลังใจเราอยู่ อะไรเงี้ยค่ะ
ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับสำหรับคนที่ซื้อบัตรแล้วเราก็
ใช่ครับ
ดีใจด้วยนะเพราะว่า
อืม
เราอย่างที่บอกเราเห็นสคริปต์เราเห็นโชว์อะไรต่างๆเรารู้สึกว่าทุกคนที่ซื้อบัตรมีบัตรในวันนั้นเนี่ยจะแบบเต็มอิ่มแน่นอนทั้งคนที่เคยมาดูเราแล้วแล้วคนที่แบบครั้งแรกในชีวิตที่แบบสุดท้ายก็ได้มาดูสักที
อืม
complete แล้วนะฮะก็รับรองว่าจะไม่ผิดหวัง
อืม ใช่ครับ
บัตรทุกราคาก็แบบเราก็แบบทั่วถึงนะ
เต็มที่
แต่ถ้าบัตรแพงก็จะหนักเลย
แต่แพงก็มี
อืม
บอกเลย
เซอร์ไพรส์ ใช่ไหมมันมีเซอร์ไพรส์นะ
<laughs> ใช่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 ครับ
ก็ต้องพูดชื่อคอนเสิร์ตไหมตรงนี้ผมขอหันไปดูก่อน
อ่าอ่า
ครับ
<laughs> ก็สำหรับ DAN - BEAM DREAM 2 BE Concert นะครับ 21st Century Daddy Club นะครับผมก็เล่นวันที่ 14 ธันวานะครับตอนนี้ก็
ครับผม
ยังซื้อบัตรกันได้นะถ้าเผื่อใครอยากมาเจอพวกเรา
ครับ
ก็มาเจอกันครับ บัตรซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
พี่ ถามถึงโพสต์อวยพร วันครบรอบ
พี่บิ๊กหน่อย
อ๋อบิ๊ก
พี่บี
ให้แดนพูดก่อนให้แดนพูดก่อน
วัน
ก็อันนี้แหละครับก็ที่บอกเป็นอีกหนึ่ง สิ่งดีๆของความเป็นครอบครัว D2B กับแฟนคลับของพวกเราที่คือการที่ผมโพสต์เนี่ย สิ่งเป้าหมายแรกก็คืออยากเป็นการเป็นจุดศูนย์รวมมากกว่าในการที่จะรวมความคิดถึงที่ตอนนี้ก็อยู่กันคนละที่เพื่อให้แบบทุกคนมาร่วมแสดงความคิดถึงแล้วก็นึกถึงความทรงจำเก่าๆร่วมกันในโพสต์ของพวกเรานะครับ
อืม อืม ใช่ อืม
แล้วเราก็ได้คอมเมนต์ต่างๆมากมายเยอะมากทั้งแสดงความคิดถึงให้กำลังใจพวกเราในคอนเสิร์ตหรือแบบบางคนก็เล่าช่วงเวลาวันเก่าๆเรื่องซีดีเรื่องอะไรของเขาเนี่ยมันก็นี่แหละครับก็เป็นช่วงเวลาที่ดีช่วงเวลาหนึ่ง
อืม อ่าใช่ไหม ครับ
นะครับ
ก็จริงๆสำหรับผมก็เขียนถึงบิ๊กประมาณแบบอย่างนี้ทุกเกือบทุกปีอยู่แล้วว่าอยาก
ครับ
จะรู้สึกว่าแบบอยากจะเล่าอะไรให้เขาฟังเหมือนวันหนึ่งอะว่า ทุกปีที่เราสรุปเรื่องราวในชีวิตของวงเราให้เขาฟังว่าเอ้ยครอบครัวเราเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับผมก็อยากแค่เขียนเล่าเนี่ย
ปีนี้ก็มีหลานเพิ่ม
วันนี้ก็
สมาชิก
ใช่อะไรนะครับ
เออลูกสองแล้วนะลูกสี่แล้วนะ
มีสมาชิกเพิ่มแล้วนะ
ไม่ได้ขิงเราแต่ว่าผมคิดว่าถ้าพี่